หน่อใหญ่ไหมจ๊ะพี่น้องดูดเสียมปุ๊บปุ๊บโอ้ สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นจะให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ออกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้อันสายพันธุ์นี่บ่พอใหญ่เท่าใดเด้อจ้ะ กลางๆเนาะจ้ะ นะ โอ้ <laughs> ฝนมาตกหลายแม่พี่น้องมึงเนี่ย พี่อะโอบเพิ่นเนาะจ้ะแต่ว่าออกหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยโอ้ยขอโทษเด้อกองสั่นเด้อจ้ะ มือกับบ่ดีขากับบ่ดี <laughs> เออขอโทษขออภัย เดี๋ยวเอิ้นจะพาขุดหา เนี่ยแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย แตกแตกนี่กำลังสิออกได้นี่ เออเดี๋ยวเอิ้นจะพาขุดมานี่ ไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ ขาบดีเฮ็ดหยังยากยากจ้ะ <laughs> ขาเดียงเนาะ โอ้ใหญ่งามไหม นี่พี่น้อง งามเนาะคู่นี่ อวบอวบเนาะ งาม โอ้ งามไหมจ้ะเนาะ ใหญ่ๆอวบๆ หน่อใหญ่ไหมจ้ะพี่น้องดูดเสียมปุ๊บปุ๊บ โอ้ ปาด หน่อไม้ยักษ์ไหมพี่น้อง พุ่น โอ้ คัก <laughs> ใหญ่ โอ้งามไหมพี่น้องขาว อ่อนๆไหมจ๊ะพี่น้อง เนาะ ไม่ว่าอยู่ในเนาะ <laughs> เอิ้นเขายากเนาะเอิ้นก็ เฮ็ดจังซี่เอา ในหลาย อยู่ในพุ่นอีกหนอหนึ่งแต่ว่าเอิ้นบ่ออกดอกเอายากเนาะ นี่แม่พี่น้อง งามอยู่จ้ะ <coughs> สับบ่ขาดพี่น้องเอ้ยอยู่ในหลาย เสียดายอยู่จ้ะ เพิ่นกะหาคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ สายพันธุ์นี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นออกหลายจ้ะ อ้วนตุมุติมิ <laughs> มีแต่อวบๆนะจ้ะพี่น้องจ้ะ งามเหมือนว่า ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ นอนหนึ่งอยู่พุ่น <laughs> ต้องขอโทษขออภัยจ้ะ นี่ เพิ่นอยู่น้ำกันนี่เนาะ แต่สวยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่อนคักนอนนี่ โอ้ย ถ้าคนส่งส่งไปได้ส่งไปให้น้อง หนึ่งอยู่ปีนั่งแล้วนี่ โอ้ยงามหลายสะอ่อน หุ่น พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่เอิ่นว่าเนาะ โอ้ ช่วงนี้อันเพิ่นปิดลายยอเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ส่งหน่อไม้ไปบ่ได้เนาะ โอ้ยถ้าส่งได้เอิ่นส่งไปแล้วนี่ นี่แต่สวยๆ ตัดเตากับงามพี่น้อง <laughs> อันนี้ตัดเตาเนาะ อวบเด้จ้ะพี่น้องตัดเตาอยู่นี่ มีแต่สวยๆ เนาะอวบทั้งนั้นเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ อวบอวบไหมจ้ะเนาะ ใหญ่ หน่อไม้ในกองขี้หินไหมพี่น้องเบิ่งหมดเนี่ยจ้ะ <laughs> มันหน่อยใหญ่เอิ้นกับบุกเบิกเอาอยู่เลย เนาะเพิ่นอวบไหมจ้ะพี่น้อง หน่อตาเต้าจ้ะพี่น้องแต่ว่าอวบ เนาะ นะ อ้วนดีเอิ้นว่า อยู่ในนำ <laughs> ไทยไปเรื่อยเอิ้นจ้ะ อันนี้แม่ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวกันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เอิ้นกับพาพี่น้องเฮ็ดไปทัวร์ได้จ้ะ เนาะ หมดกันหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ได้อยู่จ้ะ ค่อยๆงัดเอา เพิ่นงามไหมจ้ะ เพิ่นก็เลยอยากได้เนาะ อันนี้แม่พี่น้อง เป็นเพีย <laughs> ฝนบ่ตกหลายเนาะจ้ะ สามหนอไหม เพียกินเพิ่นเนาะ งามอยู่จ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้อง กงโกะเนาะมันบ่ม่วนคือเฮาอันนั่งขุดเอาเนาะ ยาวไหมจ้ะพี่น้องบ่ได้มาเนาะ เอารถไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ <laughs> จ้ะ เนาะ ยาวคัก หัวทิ่มหัวต่ำอ่ะ ใหญ่อยู่จ้ะ <laughs> โอ้ย <laughs> มนกันจ้ะ เอินติดเนาะ โอ้ย ติดไหมไหมเนี่ย จ้ะ <laughs> ติดลาย เอิ้นบ่เห็นน้องใหม่ไหมพี่น้องวะเนี่ย ยังก็ เพี้ยโอบเพิ่นเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ย โอบคักฝนบ่ตกเนาะ <laughs> อยู่มาถึง อยู่ในค่ะ <laughs> อยู่ในเลยนี่พี่น้อง แต่ว่างามไหมจ้ะใหญ่ดีเอิ้นว่า ดู อวบอวบ พี่น้องก็สิบ่ค่อยเห็น เนาะ เออ เอิ้นเห็นเพิ่นใหญ่ไหมเอิ้นอยากได้ <laughs> อยู่ใน หาหน่อไม้เมื่อนี้นะพี่น้องโอ้ย ยอมหน่อไม้แล้วจ้ะ ออกหลายคัก ออกจนเอิ้นยอมน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง หน่อไม้ <laughs> แล้วเอิ้นจะเมื่อจังได้บัดนี้กองบักไงจังสิ เพิ่นสั่งถังเดียวเด้หัน ถังเอิ้นก็มีแค่นี้นะแม่ <laughs> เอ้ยอยากหัวเราะเจ้าของแม่นจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งแน่พุ่นน่ะ กองเป็นภูเขาอยู่ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำในเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้า สวัสดีค่ะ